วันนี้โอวลีพาทุกคนมาชมทุ่งอีกแล้วค่ะ เลาะทุ่งอีกแล้วทุกคน นี่เขาก็จะปลูกข้าวเนาะ ช่วงนี้ก็ถ้าใครมีน้ำนะคะ ก็จะปลูกข้าว แล้วก็มีปลูกอ้อยปลูกมันกันนะคะ สลับกันไปเนาะ อันนี้ก็ทีมงานนะคะ ที่เขาปลูกอ้อยพามาดูตัวอย่างการวางท่อสายน้ำหยดให้อ้อยนะคะ ในไร่เนาะ แล้วก็นี่นะคะ
อุ้ย ดินสวยจังเลย
เหมือนกับสงสัยอะไรก็ถามเขาอะเนาะ แล้วทีนี้เขาก็ให้ข้อมูลเยอะนะคะ ให้ข้อมูลดี แล้วก็พาเราไปดูตัวอย่างเนาะว่า วางประมาณนี้ ทำประมาณนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างคร่าวๆนะคะ
เอาเหรอ
ก็ตามเข้าไปนะคะ โอวลีอยากรู้เนาะ อยากรู้อะไรก็ถามเขานะคะ แล้วก็น้องเขาพาไปดู แล้วก็ไปดูกับเขา
ใช่ไหม
เพื่อที่จะเอามาทำของตัวเองนะคะ ไปดูหลายๆที่เนาะ แล้วก็ชอบด้วยนะคะ ชอบอยากไปดูว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สภาพดิน สภาพ
เป็นดินคนละ
เขาเรียกว่าอะไรอะ อากาศเป็นยังไง ต่างกันหรือเปล่านะคะ เวลาดินน่ะมันก็จะต่างกันเนาะ เวลาหยดน้ำ ใช้เวลาเท่ากันนะคะ แต่ถ้าดินมันแบบเป็นหิน เป็นทราย เป็นดินทุ่งนาอะไรเงี้ย มันก็จะมีความอันนี้ต่างกัน
ต่างกันอีกใช่ไหม
ก็ได้ความรู้นะคะ เขาก็แนะนำดีแล้วเนาะ เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์นะคะ เราต้องไปเรียนรู้หาประสบการณ์ ถามเยอะๆเนาะ รู้บ้างไม่รู้บ้างนะคะ เรียนรู้กันไป อันนี้ก็เป็นโอวลีเคยถ่ายลงให้ดูแล้วล่ะค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยถ่ายมาอีกรอบหนึ่งเนาะ เมื่อก่อนเขาทำเป็นข้าวนะคะ เขาทำข้าว ปีนี้ปีแรกเนาะที่เริ่มทำอ้อยนะคะ ปลูกอ้อย
อ๋อ เขาบอก
แต่ของเขาสะดวกเนาะ เพราะว่าน้ำเยอะนะคะ แล้วก็ปลูกแปลงใหญ่เลย นี่เครื่องก็จะใหญ่ เครื่องไม้เครื่องมือเนาะ สระน้ำนี่โอ้ใหญ่ แล้วก็มีน้ำเยอะนะ